น่ะ เห็นปลายนิดเดียว ป๊าด
10 หน่อพอแกงเลยรุ่นนี้ มีมันแซง มีบวบ มีปลาหมึก มีปลาย่าง เครื่องแน่นๆ เลยจ้ะ
ปลาแห้งเนาะ
ปลาแห้ง มา ตักพร้อมเสิร์ฟ
ว้าว สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดียามเช้า เช้านี้พาเข้าป่าหน่อไม้ สาวติ๊กอยากกินแกงหน่อไม้เนาะ เลยพากันเข้าป่าหน่อไม้ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนหน่อยเด้อพี่น้อง ขอคนละหนึ่งไลค์ บ่เสียเงินดอกพี่น้อง กดไลค์นี่กดโลด <laughs> บ่เสียเงินพี่น้อง กดได้เป็นกำลังใจให้แน่ครับ มันจะได้พี่น้องก็หลายคนกันนั่นแหละ
เอ็นดู เอ็นดูในการขอไลค์
ขอไลค์
บ่เสียเงินดอก
บ่เสียเงินดอก
พี่น้องบอกบ่ สั่งบ่าวเคน สั่งสาวติ๊กบ่กดให้ดอก
มันเป็นการให้กำลังใจคนอื่นพี่น้อง ถ้าพี่น้องฝึกกดไลค์ให้บ่อยๆ ก็เหมือนฝึกให้กำลังใจผู้อื่นเนาะ
ให้กำลังใจคนเฮ็ดคลิปเนาะ
แม่นครับ
ไป
หน่องามงามเข้ามาเลย
ไผ่ป่าพี่น้อง นี่เด้ สองหน่อปะกอนี่ พุ่นอีกหน่อนึง หน่อนี่กำลัง โอ้ มาอีก บ่าวเคน มาอีก มาอีก มื้อนี้บ่ได้เอาเสียมมาพี่น้อง มันเกะกะ มามื้อหั้นรู้สึกว่า เสียมสวยกว่า เปิดอีก เปิดอีก
ใหญ่ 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 สวย
ค่อยถมพื้น นั่นแหละ โอ้โห ว้าว
ได้แล้ว ว่างเกี่ยวแล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว
อ๋อ งามขนาดเลย
รูปเนี่ย งามงาม ไผ่ป่ายามนี่บ่คิดว่าสิเจอหน่อเลย
โอ้ย อ่อน น่ะ เห็นปลายนิดเดียว
ปาดปาดออกมาแล้วบักใหญ่
เฮ้ย จักสี่ห้าหน่อนี่ พอแกงเลยแหละ
หน่อนึงพุ้น
ไอ้จุ๊บ ฟังเสียงหักเนาะหน่อนี่
มีอีกไหมจ๊ะ
จ้า อีก มุดคันคานลอดๆ ไป
กอข้างๆ กันนี่ดิ ติ๊กเห็นแวบๆ อุ้ย แม่นอีหลีบ่เคน มา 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 มา
อุ้ย หน่อสูงนี่บะ
แม่น ฟังเสียงหัก ฟังเสียงหัก รอก่อน รอก่อน มื้อนี้สิบ่ได้ยิน เอาเสียงหัก เอามื้อนี้ อยากได้ยินเสียงจวดก๊อบ มันกรอบเนาะ
กรอบคักขนาด
มีอีกเนี่ย ส่องเบิ่ง
มีดอกหาก็เข้ามา
กอข้างหน้าก็ยังบ่ได้ไปไผ่กะซะเลย แวะไผ่ป่าก่อน มือหนาวได้ตั้งหลายหน่อคน ขอเพิ่มอีกไหม หน่อน้อยๆ เนียวๆ นี่ไง บ่เคน แหนงหรือหน่อเนี่ย เดี๋ยวนั้นน่ะ นี่ดิ นี่ดิ ข้างหน้านี่ดิ สะโพกมือนี่ นั่นแหละ นั่นแหละ
ขนาดเลย นี่บะ
ครับ
พอดีแกง
พอดีแกง ไปเบิ่งกอข้างหน้าอีก เผื่อมีอีก
มาพี้ มาพี้ สาวติ๊ก หน่อบักใหญ่เลย งามขนาดเลยพุ้นน่ะ ป๊าด รอดมาได้จังไดนี่
ใหญ่มาก
ป๊าด
10 หน่อพอแกงเลยรุ่นนี้
กำลังแตกแหนงให้เพิ่นยาวกว่านี้ก่อนเนาะ
แม่น แตกจากที่เฮาหักมือหั่นแหละเนาะ
ใช่
หน่อหลายๆ หลายๆ ได้ยินว่าหลายๆ สิได้ สิได้ เบิ่งนำแน่
ดิ เห็นบ่
มองตากล้องด้วย
เนี่ย ซ้อนกันเลยข้างใน
เห็นบ่ ซูมก่อนเด้อ
นี่นะ มีดปาดก็ได้ พอดีทุบจ้าแบบนี้
กำลังออกน้อยๆ เต็มเลย เข้ามากอนี้เจอหน่อจ้า
อีกแล้ว
ปาดเลย ปาดตรงนั้นเลย
โอ้ย ติด
อ่อนๆ มีจักหน่อ มีอีกไหม เจอเพิ่ม เจอเพิ่ม
เจอเพิ่ม นะ
หน่ออีกแล้วจ้า เด็
บ่เห็นฝั่งนี้ บ่เห็นฝั่งนี้
โอ้ มื้อนี้เจอแต่หน่อแบบนี้เลย
มีแต่ของแซ่บทั้งนั้นเลย
ป่าพี่น้องบัดนี้ หน่อพอดีแซ่บเลย หน่อไม้หน้านี้มันมันเด้อ
หวาน
เพิ่นว่าหน่อไม้น้ำหมอกหรือหน่อไม้หน้าแล้ง ไผ่ป่าแน่ สลับไผ่กะซะแน่ เจอไผ่หยังเอาเบิด โอ้ย หน่ออ่อนๆ เลยจ้า
อ่อน
มาไผ่กะซะบัดนี้ คนมาหาฮอยหักเต็มเลยพี่น้อง แต่เพิ่นก็บ่ได้เห็นคู่แหนงดอกเนาะ
เอ้า บ่ลง คาหยัง
คาหยัง คาหยัง เด้ มาแล้ว ลงมาแล้ว ยังอีก ยังอีก โอ้ ในกอพุ้น ฮอยคนมาหาใหม่ๆ นี่เด้ มันยาก เบิ่งทรงเพิ่นเลยบ่เอา
แม่น มัน เด้
สองหน่อน้อย ลอดตาเพิ่น แถวนี้คนมาหาหลาย มื้อนี้ ร่องรอยคนหาก่อนเฮา แต่ก็ยังเหลือให้เฮาได้หาพอได้อยากได้กินอยู่เนาะ
งานได้หลายอยู่นะ เป้จนแตก
ป้า เป้แตกเลย
จะได้อุ้มเอา
เอาเบิ่งดู ได้หน่อยได้หลายส่ำใด
โอ้
ดิ โอ้ย ได้ตั้งหลาย สองไผ่สองชนิด เอาพันอุ้มเอามา
โอ้ เนี่ย ก็ประงมเพื่อนก่อน
ชื่อคลิปนี้ว่า ได้จนกระสอบกระเป้พายแตก เพราะแม่นอย่างพี่น้อง มันเปื่อย
เปื่อย
มันผุ
อุ้มเอา
ต้องใส่จังหวะมีดไปถืกเนาะ
มันเปื่อยนะสติ๊ก
สิได้ให้พี่น้องเบิ่ง มันผุ ซูมบ่ได้เลย มันแหก เอาเมือถิ่มคือเก่าหั่นดิ หั่นดิ
เฮ้ย ไปซุ่ม มันสิหล่อเฮ้ย มันสิเป็นยุ่งยากอีก มันมาเก็บไปกลับบ้าน พากันกลับมาถึงบ้านแล้วนะ หน่อไม้ มีทั้งไผ่กะซะ มีทั้ง
แห้งเลยเนาะ
ไผ่ป่า <laughs> มันขาดแล้วอ่ะ
มันขาดแล้วอ่ะ
ขาดแล้ว
ต้องถิ่มมันแล้วแหละ
มันไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวแกะแต่ยางไว้ทำอันใหม่เอา บรรยากาศลมเย็นเย็นพี่น้อง นั่นพี่น้องลมเย็นแล้วบ่ นี่นะ เบิ่งกังหันเรายังหมุนติ้วติ้วหมดเช้าเลย
เปื่อยเบิด
เห็นบ่ ไม่คิดว่าจะเจอหน่องามๆ แบบนี้ ปอกหน่อไม้
โอ้
คิดว่าจะเจอหน่อสวยๆ แบบนี้เลยเนาะ นี่นะ บ่าวเคนเอาซ้อนหน่อเพิ่น
นี่
นี่เนาะ
ไผ่
ไผ่กะซะกับไผ่ป่าต่างกันอยู่เด้อ มันสีมันๆ กับมัน
เปลือกบ่คือกัน
เปลือกบ่คือกัน
นี่ดิ โอ้ย ได้แกงนึ่งอยู่
ว้าย แกงใหญ่ๆ ได้แหละ ละวานเพิ่นมาเอ็ดเวียกก็ได้เลยนี่ฮะ <laughs> เดี๋ยวช่วยกันปอกก่อนเนาะ กินกล้วยก่อนเด้อ ระหว่างนั้นลุงเอามาฝาก ของเราก็หากระมด สุกเขียว ถ้าเขียวต้องได้เหลืองเฮ้ยอะ
น้ำว้าสุกเขียว
น้ำว้าสุกเขียวเพิ่นว่า
แต่ว่าสุกเขียววันใดเปลือกเหลืองอยู่
แต่กล้วยยามนี่หวานหวานไหม
หวาน
หวาน
แพงเด้บ่าวเคน กล้วยยามนี่ค่ะ
ยามแล้งเนาะ ของเฮายังหลายเครือ
มันบ่แม่นแต่ยามแล้งแหละ ปีนี้กล้วยแพง
เออ สาวติ๊ก ถ้ามันสุกอีก เอาไอ้หยังจะไอ้กล้วยแบนๆ ครับ กล้วยเชื่อมบ่หรือหยังครับ
กล้วยตาก
กล้วยตาก ถ้ามีน้ำผึ้งอยู่ไหม อ๋อ ตากแดดมันแบนๆ นะครับ ก็มาแช่น้ำผึ้งครับ ใส่ตู้เย็นไว้
แต่ว่าความหวานมันเอาจริงๆ กล้วยตากก็หวานเลยเด้
เนาะ กล้วยตาก สมัยตะกี้บ่าวเคนมากินไอ้นี่ อยู่บ้านบ่าวเคน กล้วยปิ้ง เพิ่นเอามาปิ้งแล้วเพิ่นก็ใส่นมแบบหวานๆ นะ
มันมี
น้ำเชื่อมครับ
น้ำเชื่อมเพิ่นอยู่เนาะ ทำไมเหม็น
ไม้ละ 20 บาทสาวติ๊ก แพงคือหยังนี่ แต่มันหนักแซ่บอะ มันเสียบไม้หั่นเป็นแว่นเป็นแว่น
ทุบแกงไว้นี่ ไม้ โอ้ ได้หลายอยู่ได้นี่ หม้อบักใหญ่ขนาดนี้
โอ้ย
ขนาดว่าเอาจริงๆ ไปมื้อนี้หันมีบ่ทันเพิ่นเด้
ไปสายนั่นน่ะ
ไปสาย ติ๊กไปสาย
ไปสาย
ไป 8 โมง
8 โมงครึ่งเลย
ตอนนี้บ่แม่น 10 โมงแล้วบ่ เผื่อได้กิน กินข้าวเที่ยงพอดีพี่น้องเอ้ย เผื่อได้กินแล้วกินข้าวเที่ยงพอดีไป
แซ่บ พอดีหิว มันแซ่บ
เผื่อปอก เผื่อต้ม เผื่อแกง เผื่อได้กิน ใช้เวลาอยู่เด้อ เอ็ดใหญ่กินเด้อ อ่อนขนาดเลย
แต่มันฟีลมันแบบ โอ้ย หาเอง มาทำกินเอง มันแซ่บเลยพี่น้อง
มันอ่อนจังเลยเด้ ไปได้หยังกินเช้ากินเที่ยงเลยเนาะ
ตั้งแต่สาวติ๊กมาจากกระบี่เนี่ย เชื่อไหมพี่น้อง ยังไม่ได้ไปซื้อกับข้าวตลาดเลยนะ ซื้อแต่ของใช้ ยามนี้เนาะ เอาหาอยู่หากินเนี่ยมันแซ่บอะ
มันกินแซ่บ
ปูกับมัน นู่นก็แซ่บ นี่ก็แซ่บ ไม่ได้ออกเลย ไม่ได้ซื้อกับข้าวตลาดเลย ปูทะเลก็มี น้องอันดาหยุดตำอีกก่อนนะ
ปูทะเลยังอยู่
แม่น
มีจิปุ่มยังอยู่
แม่น
แล้วก็ได้แนวกินจากแม่ทองอยู่มาอีก
แนวกินยังหลายอยู่เลยพี่น้อง ไม่ได้ออกตลาดง่ายดอก
หนอนไหมก็ยังอยู่
เก็บเงินไว้กินปีใหม่
ซ่าน
ชิมสิ้น เก็บเงินไว้กินปีใหม่ มาเด้อ มาเด้อ
อันนี้
มาเข้าดาวน์เด้อ
เออ นี่ที่ไหนละ 20 เท่าไหร่ละ
27 28 แล้วนะ
ฮู้แต่ว่ามื้อนี้วันพฤหัสบดี สีส้ม
สีส้ม
แต่วันที่บ่รู้ บ่าวเคนสาวติ๊กเฮ็ดคลิปวันต่อวันเด้อพี่น้อง
แม่น วันต่อวันเลย
บางเทื่อก็ลืมวันที่วันถกได้ สาวติ๊กบ่ได้ลงวันที่แจ้งให้พี่น้องเบิ่งก็ขออภัยเด้อ ลืม ลืมมื้อลืมเว็น แต่ว่าหากบ่มีคลิปเก่าดอกจ้ะ
บ่มี
ถ้าคลิปเก่าสาวติ๊กสิแจ้งไว้ว่า คือ
คลิปเก่าถ่ายลงบ่ทันเด้อ
แม่น คือรอบที่ว่าสาวติ๊กไปกระบี่แล้วมันมีคลิปเก็บเห็ดค้างมื้อมาพอดีอะนะ เก็บเห็ดแล้วก็มาแบบนี้
เพราะว่าสาวติ๊กมาในทางมันก็ลงบ่ได้เนาะ เน็ตเน็ต
แม่น
หลายอย่าง
เพราะว่าเฮาใช้แต่เน็ต เน็ตบ้าน ออกจากเฮือนคือบ่มีเน็ต บ่มีสัญญาณ ถ่ายก็ถ่ายด้วยมือถือเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ไฮ่อยู่นาแบบนี้แหละพี่น้อง หาหยังมาอยู่กันสองคนก็ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันมาน้องมาแน่งอยู่นี่แหละ
สองเฒ่า
สองเฒ่า
สองตายาย
ยังหน่อยคือตายายแล้ว
เอาบ่ เอาลูกจักคนวะ
เอาบ่พี่น้อง
เอาบ่พี่น้อง สาวติ๊กตอนนี้จะ 42 แล้ว <laughs> เดือนมีนาคมครบ 42 เอาบ่ เอาหลานบ่พี่น้อง ซ่อยสาวติ๊กเลี้ยงบ่ เอาบ่ ได้ไหม 40 กว่าแล้ว
โอ้ย เขาเฒ่ากว่านี้เขายังเอาทุ่มเท
มันก็ต้องตรวจสุขภาพเฮาอีกที
หลายอย่าง
มันก็บ่ได้ บางทีก็อายุก็มีผลอยู่ แต่พูดถึงว่าบางคนก็แข็งแรงไง 45 บางคนยังเอาได้อยู่ เพราะว่า
มีลูกเป็นกุ๊บอยู่เฒ่า
ติ๊กมัน 42 เดือนมีนาเนี่ย
เคน 30
ห่างกัน 4 ปีอะ สาวติ๊ก 42 บ่าวเคนก็ 38 เลย
38 หน้ายังอ่อนอยู่เลยเนาะ ไม่น่าเชื่อ 38 แล้ว
เว้าเองเออเองหรือเปล่า
<laughs>
เออ ย่องเจ้าของก็เป็นหน้ายังอ่อนอยู่ว่าซั่น บ่อยากเฒ่าก็บ่เฒ่าว่ะ
หน้าเหมือนคนเพิ่ง
เอาว่ะ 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 ปีหน้าเกณฑ์ทหารว่ะ
หน้าเกณฑ์ทหาร
เออ
สมัยตะกี้นะ เฒ่าเพิ่นเห็นเนี่ย มาเฮ็ดงานไอ้ซัมเมอร์เบาะ ปิดเทอมเบาะ เป็นเว้าเด้อ
เออ นั่นสมัยนั้นเนาะ
สมัยนั้น
เออ แต่ตอนนี้บ่ได้คือกันเยอะปานใหญ่ ถ้าแม่นลูกมี เอาลูกแล้วเจ้าเป็นตาเลยได้นี่ เอ้ย
ตาเคนกับยายติ๊กนั่นน่ะ
เจ้าเป็นตาได้เลยเด้
เป็นอุ้ยได้แล้วเด้เนาะ
เป็นผู้อุ้ยได้เลยเด้
ไปใต้เขาเจ้าก็ยังเอิ้นอุ้ยเลย
เออ
ลูกหลานหลายแล้วก็เอิ้นอุ้ยเลย
เอิ้นอุ้ยเลย เปลี่ยนสถานะเลย
อุ้ยเคน
เออ
อุ้ยติ๊กนั่นแหละ
เป็นอุ้ยเลย มีเหลนแล้วเนาะ
เออ มันแป๊บๆ เนาะ วันเวลา
ลูกเต้าก็แป๊บๆ เขาก็ใหญ่เบิดแล้ว น้องอันดาก็ ม.4 แล้ว 15 เลย เมษานี่ก็เต็ม 16 เลย น้องอันดาเกิดเดือนเมษา สติ๊กมีนาบ่เคน
ใผมีลูกน้อยเด้อพี่น้อง กอดหอมเขาให้เต็มที่ พาเขาไปเที่ยว ไปนู่นไปนี่ พอใหญ่มาหาเขาสิบ่ไปเที่ยวนำเฮาแหละ
แม่น เขาสิไป
เขาจะไปในไอ้นั่นของเขาแล้วเนาะ
กับหมู่กับพวกเขาเลย
กับคู่
สังคมเขาเลย
ใช่ สังคมเขา
เขาบ่ไปเลยนำพ่อนำแม่
เราก็ต้องทำใจว่า เออ หั่นนะ ลูกเขาโตแล้วนะ หั่นนะ
มีชีวิตของเขา
ใช่ ถ้าว่าไผมีลูกน้อยมีหยัง เติมเต็มให้เขาโลด พาเขาไปเที่ยวไปกิน กอดหอมเขา ให้ความรักเขาหลายๆ พอใหญ่มา
เขาบ่ให้กอดให้หอมเลยเด้บัดนี้
เขาจะมีโลกของเขาหั้นนะ มันก็เป็นอันนั้นอยู่แล้วแหละเนาะ เฮาก็ยังเป็นเนาะหั้นนะ
ไปใช้ชีวิตของเขา เขาใหญ่ขึ้นมาเลย
เติบโต
เลี้ยงลูกก็เลี้ยงได้แต่ตอนยังน้อย ใหญ่มาเขาก็ไปใช้ชีวิตของเขา
บ่กี่ปีไปมหาลงมหาลัยติ๊ก เหงาตัวสองเฒ่า เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เงียบเลย เทศกาลยังเห็นลูกเห็นหลานนั่งรอแหละเนาะ
แหละ
คิดถึงโมเมนต์ผู้เฒ่าที่ว่าเพิ่นอยู่บ้านแบบนี้เนาะ เพิ่นก็สินั่งรอลูกรอเต้าไปทำงาน
กลับมา
กลับมาจากมหาลอกมหาลัย
กลับมาจากที่ทำงาน ใช่ เทศกาลเนาะ
เทศกาลของเขา
ปีใหม่สงกรานต์ก็ว่าไป
ผู้ใดก็พอได้นั่งเฒ่าอยู่เด้ นี่ปีใหม่จังหน่อยก็เบิ่งเฒ่าบ้านเฮาก็นั่งคอยลูกคอยหลานนั่นแหละ ลูกหลานมาก็ดีใจนะ มาแล้วก็ขอค่ารถเมือ ขายข้าวให้เมือแน่แบบนี้เลย
หัวซ่าน นี่ร้านค้าเซ็นไว้จ่ายให้แน่เด้อ
เมือแล้วเด้อ
เบียร์สองลังก็ว่าไปแม่แน่
แม่นนะ
ลูกก็ได้ ปีหน้ามึงอย่ามาเด้อ
ปีหน้ามึงอย่ามาเด้อ โทรวิดีโอคอลมาก็ได้
<laughs> เอาสิมาแบบนี้บ่ ให้มาคือเขาอยากเห็นหน้า
มาคือเก่า คือฮอดเนาะ คือฮอด โทรคุยก็ไม่เหมือนได้เจอกันเลย ใครอยู่กับเฮายังอีก 3 ปี ตอนที่น้องดาไปมหาลัย มหาลัยก็ที่แหละ สองเฒ่าอีหลีเลย
สองเฒ่าอีหลีนะ งองแงกงองแงกอยู่สองเฒ่าเลย
อันนี้เพิ่นก็อยู่ในนั้นเรียนอันหยังเนาะ แต่ก็เฮายังเห็นว่า เออ ลูกเฮายังอยู่ ยังเช้ามายังเห็นลูกอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนเนาะ
มหาลัยเลยแล้ว
มหาลัยแล้วบ่เห็นใด
เขาไปอยู่ห้องอยู่หอแล้วบัดนี้
ทำงานแล้วแฮงบ่เห็นได้ แต่เขาสิไปทำงานที่ใดบัดนี้หั้นนะ
อยู่สองเฒ่าก็อยู่ คุยกันมาน้องมาแนงสองเฒ่านี่ล่ะ บ่าวเคนสาวติ๊ก เขาเอิ้นว่า introvert บ่มักคนหลาย มักอยู่แบบเงียบๆ
แต่เฮาสิ
เฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้น
เฮาเป็นแบบนี้มานานแล้วเด้ มันก็สิชินแหน่จักหน่อยหั้นนะ บางคนบ่ชินเหงาเลยเด้ ผู้เฒ่าบางคนน่ะ พ่อแม่บางคนเหงาเลยได้ คิดถึงลูก
นะ
เคยอยู่เคยสังคมแบบนี้หั้นนะ
บ่าวเคนสาวติ๊กบ่ค่อยมักสังคมดอก ถ้าบ่มีลูกก็คืออยู่สองคนผัวเมียก็อยู่ได้
สังคมเคยมีแต่
ครอบครัว
ไม่ใช่ มีงานมีการน่ะ เออ ไปอยู่สังคมหั้นนะ บ่แม่นว่าบ่เข้าบ้านเข้าเมืองเลย
บ่ปานนั้น
ใช่ บ่ปานนั้น
ทักทายสบายดีกันได้อยู่
แต่บ่ได้ไปคุกไปเว้าพื้น
บ่
เออ
นั่งแบบ
ไผใช่ <laughs> ประมาณนั้นแหละ บ่ได้ไปสังคมแบบประมาณนั้น
บ่ขึ้นเฮือนหั้นลงเฮือนนี่หั้นนะ ว่าง่ายๆ กะ ถ้าเข้าสังคมเอาจริงๆ เว้าเรื่องจริง อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา เฮาก็คุยกันเนาะ สัพเพเหระ อาจจะเหมือนนินทาแน่ เว้าพื้นแน่ มันก็ว่ากัน
พื้นนั่นแหละ
บ่ได้แล้ว
สังคมเว้าพื้น สังคมไทยเป็นแบบนั้น
เออ นั่นแหละ มันจึงเขาเอิ้นว่ามันจะบ่เป็นโรคซึมเศร้า
มันบ่เหงา
มันบ่เหงา แต่บ่าวเคนสาวติ๊กบอก อยู่สองคนก็คุยกันได้
แบบนี้แหละ ใช่ไหม ที่ว่าสาวติ๊กบ่อยู่ ทำไมบ่าวเคนคือเหงา คือหงอยแท้ ถ้าเคยอยู่กันสองคนแบบนี้เนาะ ขาดแต่คนหนึ่งเนาะ จะไปเว้าไปจ๋านำไผบาดนี้
เออ ว่าบ่มีหลายก็มีสองคนก็ใครได้เนาะ คุยกันมานั่งมานั่งอยู่สองคน โอ้ ได้หลายอยู่เด้อนี่
หลายอยู่แหละ
นี่ดิ เอ้า เดี๋ยวสาวติ๊กเอาไปปอกไปต้ม เดี๋ยวค่อยพาพี่น้องแกงแล้วมาแซ่บนำกันเนาะ
มันสินานโพด
หาเนี่ยมานั่งเว้าอยู่นี่ก็ 10 นาทีแล้วพุ้นน่ะ
หรือว่ามักนานๆ ถ้ามักนานๆ คอมเมนต์มาบอกเด้อ
พี่น้องเอาจริงๆ พี่น้องบอกให้อยากไอ้คลิปครึ่งชั่วโมงไม่ได้บอกกิน
หรือว่าชอบไลฟ์สด หาหน่อไม้เทื่อหน้ามาเปิดกล้องไลฟ์สดกันเนาะ
<laughs> เน็ตในห้องนี้สะ เติมเอา
นี่นะ มาโปกนั่งหน้าบ้านไลฟ์สด เน็ตบ้านเรานี่นะ
อ๋อ ถ้าอยู่หน้าบ้านนี่มีเน็ตบ้านได้อยู่
คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง หรือว่าเราอยากคุยกันแบบอันนั้นกว่านี้กะไลฟ์สดเนาะ ผู้ใดต้องการกะคอมเมนต์บอกบ่าวเคนแหน่ บ่าวเคนจะได้ทำให้ พี่น้องบ่บอกบ่กล้าเฮ็ดเด้อ อยากอาย
บ่ได้มีเรื่องอยากคุยนำเด้อ
พี่น้อง
พี่น้องว่าบ่ต้องไลฟ์สดดอก บ่ได้อยากคุยนำเด้อ อายเด้เนาะ
อยากอายเด้ เอาครับ เดี๋ยวเนี่ยให้สาวติ๊กไปต้มก่อน เดี๋ยวมาแซ่บนำกัน
แกงสุกเรียบร้อยแล้วจ้า เครื่องของเฮา มีมันแซง มีบวบ มีปลาหมึก มีปลาย่าง เครื่องแน่นๆ เลยจ้ะ
ปลาแห้งเนาะ
ปลาแห้ง มา ตักพร้อมเสิร์ฟ
ตักมา หิวแล้ว
แกงใส่ผักกะแยง เทเลยบ่ บอกกิน
มีมันแซงด้วย
นี่ตอนมันแซง
แซงเป็นมันๆ นี่ได้พี่น้องยามนี่
แกงแหนงเด้อ แหนงกะทุบหน่อกะสับกะจัก เทน้ำก่อน
ว้าว
โอ้ อันนี้ไว้ให้ลูก ยอดเลย เลิกเรียน
มาแซ่บนำกันครับ
โตกแนวใหญ่แนวกินเฮาบัดนี้มา พี่น้องหาเช้ากินเที่ยง อันนี้ปลาจ่อม
ปลาจ่อม นี่ แซ่บขนาดเลยปลาจ่อม
จ้ำแต่แลงวานแล้วจ้ำต่อมื้อนี้ อันนี้แจ่วหัวโปก
แจ่วหัวโปก น้องอันดาจ้ำแต่เช้าผม
ปลาแห้งทอด เมนูยามเช้า ถามว่าสาวติ๊กบ่าวเคนปั้นหรือบ่ยามเช้า ปั้นแล้วจ้ะ
ปั้นแล้ว
ปั้นหรือว่ากินแล้ว
ปั้นแจ่วหัวโปก
กินแต่บ่ได้กินแบบอิ่มเต็มที่หั้นนะ ตอนไปหาหน่อไม้ มาบัดนี้ สดคักๆ เด้อบัดนี้ กินฮ้อนอย่าเป่าเด้อ ผักเฮามีไอ้ใบชะพลูหรือผักอีเลิศกับกระถินอ่อนจะกินกับ
แซ่บเลย เอาพี่น้อง
โอ้ย ลูกโดดตาม จำ
ยอดเลย
ปลาจ่อม
ปลาจ่อม
แกงหน่อไม้ก็แซ่บน่ะ
จ่อมมะเขือเหลืองเนี่ยแซ่บแซ่บ
มะเขือเหลืองก็เต็มต้นเลยยามนี้ ดก ดกไตว่า ดีแต่มีปลาจ่อมแช่ตู้เย็นไว้
บ่มีก็ต้องไปหาแหละ จ่อมปลาจ่อมกุ้ง มา ขอซดหน่อย ฮ้อนไหม ฮ้อนไหม
มันฮ้อนแล้ว
ได้อยู่
น้ำใบยะนาง สาวติ๊กหาบใส่เลย ใส่บักหลายนึง
เนี่ยพอดีทุบ
แซ่บแซ่บแซ่บ หน่อไม้สดพี่น้องเอ้ย มันออก มันๆ หน่อไม้ยามนี่ มีแต่เมนูแซ่บๆ
เมี่ยงใบชะพลู
ปลาจ่อมนี่ก็แซ่บ
แซ่บเลย คุยขนาดเมื่อคืน
สาวติ๊กหาตักเอาแต่ตอนมันแซงที่เราขุดเมื่อวานนี้ เอามาแกงใส่
เมื่อคืนลืมมันยังไม่ได้กินเลย
จะไปอีกอยู่ดอกขุดมันแซงกะ หาหน่อไม้มื้อนี้ หาเครือมันไปนำไปเจออีก แต่เป็นแต่ดินแข็งเนาะ ถ้าดินแข็งมันสิหัวใหญ่บ่ หรือมันสิลงลึกบ่ ลุ้นกันอีกที
ต้องลุ้น มันแซ่บนะ ทำไมไม่ทำขนมเลย
ยัง น้องอันดาเลิกเรียนมา ซดแกงหน่อไม้
เมนูแซ่บอีกแล้วน้องอันดาว่านะ
ฮ้อนเนาะ ยกลงจากเตา มันละฮ้อน แกงหน่อไม้ถ้าจะให้ดีต้องให้มันเย็นจักหน่อย แต่อากาศลมมื้อนี้ก็ลมเบิดมื้อ
อากาศแบบนี้สดแบบนี้ โอ้ย พอดี แต่อากาศถือว่าเย็นอยู่ครับ บ่ฮ้อนเนาะ แบบเหมือนเปิดพัดลมอยู่ตลอดอะ เย็นเย็นข้างนอก
มาติระยะลมเข้ากล้อง ใครเนี่ยมันยุดให้ บวกกับตั้งกล้องมุมนี้ ย่านลมมันสิบ่เข้าปานใดดอก แต่ถ้าตั้งตรงหน้าบ้านแพนเข้ามาหาประตูบ้านเนี่ยค่ะๆ
เต็ม
ลมปุกปักปุกปักเลย
แซ่บ
แซ่บ
เจริญอาหาร เมนูแซ่บ
ๆ มีลูกโดดนำเนี่ย
ปลาแห้ง เราต้องไปหาปลาแห้งมาไว้อีกแล้ว
ปลาแห้งยามนี่แซ่บอีหลี
หาเลาะน้ำข้นทำปลาแห้งไว้ก่อน
มัน
ปลาเข็งน้อยคือกันเนาะ เอาเม็ดปลาแห้งได้อยู่เนาะ
ได้
ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่ง ตักเลย
ทอดให้กรอบเลย หย่ำทั้งตัวทั้งหัวไปเลย
แคลเซียมไปเลย กินกระดูก
แซ่บบอกเลย คลิปนี้ก่อน พาพี่น้องไปหา พาพี่น้องมานั่งปอก มานั่งคุยกัน แล้วก็เอ็ดเมนูกินอ่างอีกต่างหาก
ยาวๆ ไปเลยคลิปนี้ครับ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ลุยๆ ใส่สติ๊ก
ยังเข้าบ่ติบอยู่ดอก
<laughs> ยังเผ็ดอยู่